สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่หมิวนะคะ วันนี้พี่หมิวจะมาทำการทดลองการลำเลียงน้ำของพืชค่ะ โดยวันนี้นะคะพี่หมิวจะใช้เป็นผักกาดค่ะ วันนี้มีแขกรับเชิญมาด้วยนะคะ ก็คือพี่ไมค์ค่ะ พี่ไมค์จะเป็นคนคอยให้ความรู้และเป็นคนสรุปให้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ ผักกาดขาว สีผสมอาหาร แก้วพลาสติก น้ำเปล่า กรรไกร มีด
อุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมีผักกาดค่ะ แล้วก็สีผสมอาหารค่ะ วันนี้พี่หมิวจะใช้ทั้งหมด 5 สีนะคะ ต่อมาจะเป็นแก้วน้ำพลาสติกค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็มีมีดกับกรรไกรค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ
วิธีทำ
วิธีทำนะคะ นำผักกาดขึ้นมาตัดโคนนะคะ เฉือนให้เป็นแบบนี้นะคะ วิธีนี้ต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลด้วยนะคะน้องๆ ต่อมานำแก้วเปล่ามาใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำให้เท่าๆกันนะคะ เราเทน้ำเสร็จแล้วนะคะ นำสีผสมอาหารเทลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราเตรียมน้ำใส่สีเสร็จแล้ว นำผักกาดที่เราตัดโคนไว้มาแช่ลงไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราเทสีผสมอาหารลงไปในน้ำเสร็จ เราก็นำผักกาดที่เราตัดโคนไว้นะคะ ใส่ลงไปในน้ำแบบนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะรอสัก 20 นาทีนะคะ เพื่อมาดูความเปลี่ยนแปลงค่ะ ว่าน้ำนั้นดูดขึ้นไปได้อย่างไร
สรุปผลการทดลอง จากการสังเกตน้องๆจะเห็นได้ว่าสีผสมอาหารค่อยๆเคลื่อนที่จากรากไปยังส่วนต่างๆของผักกาดขาว รากทำหน้าที่ดูดน้ำด้วยกระบวนการออสโมซิสและธาตุอาหารต่างๆ ด้วยกระบวนการแพร่ไปยังส่วนต่างๆของพืช ส่วนลำต้นลำเลียงน้ำด้วยธาตุอาหาร โดยผ่านท่อลำเลียงน้ำต่อจากผักกาดขาว เพื่อนำไปใช้ในการเจริญเติบโตของผักกาดขาวนั่นเอง การออสโมซิสคือการแพร่ของน้ำจากบริเวณที่มีอนุภาคของน้ำมากไปสู่บริเวณที่มีอนุภาคของน้ำน้อยกว่า โดยผ่านเยื่อเลือกผ่าน หรือเยื่อผ่านก้านบางๆ การออสโมซิสในชีวิตประจำวัน เช่น การแช่ผักในน้ำ การปักดอกไม้ในแจกัน การดูดน้ำเข้าสู่รากพืช การออสโมซิสในเซลล์พืช พืชจะดูดน้ำเข้าสู่เซลล์โคนราก ด้วยกระบวนการออสโมซิสโดยผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ ซึ่งทำหน้าที่เป็นเยื่อเลือกผ่าน เพราะบริเวณรอบๆรากจะมีปริมาณน้ำมากกว่าในเซลล์โคนราก และจะออสโมซิสไปยังเซลล์ข้างเคียงต่อไปจนถึงเนื้อเยื่อลำเลียงน้ำ
เป็นไงกันบ้างคะน้องๆ เห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าผักกาดนั้นดูดน้ำขึ้น เพราะว่ามันคือการออสโมซิสค่ะ น้องๆ อย่าลืมกลับไปทำการทดลองนี้ดูนะคะ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมสำหรับวันนี้พี่หมิวและพี่มายขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Kick.